อืม ครับสวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมฝนตกแรงครับผม นี่ เราจะพามาจับอึ่งนะครับผม ฝนเพิ่งหยุดตกครับ ตอนนี้เวลาหกโมงเย็นแล้วนะครับผม นี่ครับดูดูครับดูนี่ เรามารออยู่บนภูเขานะครับ วันนี้ เดี๋ยวดูบรรยากาศครับนี่ น้ำครับดูน้ำดูน้ำ ฝนตกแรงมากๆเลยครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นกันตอนเย็นครับผม จะได้ตัวหรือเปล่า นี่นะครับผมมารอลุ้นกันครับฝนตกแรงมากๆครับ
เอาเอาเชือกมามัดกระซอม
มาดูบรรยากาศครับผมนี่
เฮ็ดการกระซอมเห็นไหม
ทำเตรียมด้ามที่จับครับผมนี่ เขาเรียกว่าที่ตักครับกระสอม
ไม่ไหวแล้วฮอด
นี่ครับผม พากันมารอเลยนะครับผมนี่ รอให้มันค่ำครับผมใกล้จะมืดจะค่ำแล้วครับ หลังจากที่ร้อนมานานครับผม มาวันนี้ครับผมวันที่สิบครับ สิบพฤษภาวันพืชมงคลครับผม ฝนมาครับแรงมากๆครับผม เดี๋ยวเตรียมของกันก่อนครับ ดูครับดูครับดูครับดูบรรยากาศครับผม นี่ครับผม เราลำโพงมาต่อด้วยนะครับ เตรียมของครับผมเตรียมของ นี่ครับที่ตักของผม ถุงเขียว มาดูของพี่เดียวครับผมพี่เดียวกำลังทำ ด้ามครับด้ามที่ตักครับผม เป็นไงครับวันนี้ อึ่งน่าจะออกไหมครับวันนี้
อันนี้ออกแน่นอน
ออกแน่นอนครับผม ครับผมตอนนี้นะครับก็ใกล้จะค่ำมืดแล้วนะครับผม นี่กลัวตัวอย่างนี้ครับกลัวน้ำมันจะแห้งครับผม ตอนนี้ก็เตรียมของครับผม เตรียมของกันแล้วครับผม นี่ผมที่ใส่เรา เตรียมของเตรียมอะไรครับผมใกล้จะมืดค่ำแล้วผมใกล้จะ ได้เวลาแล้วครับ โอเคครับผม ค่ำแล้วครับพี่เดียวได้มาแล้วครับผม มีใครไหมครับมีใครไหมมาช่วยนะครับ นี่ครับผม อุ้ย ไข่เต็มท้องเลย เฮ้ย โอเคครับผม กำลังร้องครับกำลังร้อง เอ้ยนี่ครับผม นี่ครับผม ดูไข่ครับ ไข่เต็มท้องเลยนะครับนี่ นี่ครับผม อืม ไข่เยอะๆเลยครับผม ครับ นี่ครับผม สี่ห้าตัวแล้วครับสี่ห้าตัวแล้ว ครับผม เอารอไว้น้ำครับ ให้มันร้องเรียกเพื่อนๆมันมาครับผม ฝนไม่ตกซ้ำครับผมถ้าฝนตกซ้ำมานี่ก็จะโอเคอยู่นะครับผม จะตามเสียงร้องไปนะครับผม ร้องเต็มเลยครับ ยังไง
มีอย่างอยู่นี้
หืม บ่มีวะ
ว่ามีเออว่ากี่โตเนี่ยอยู่ในสานี่ก็ได้
ไม่ค่อยมี
นับโตก็ได้เนี่ย
ดูครับดูครับดูเสียงร้องครับผม ปีนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าทุกปีนะครับผม มันไม่ค่อยมีนะครับอึ่งปีนี้ มันจะใกล้สูญพันธุ์แล้วครับผม เราต้อง อนุรักษ์ไว้นะครับ ทุกปีนี่แถวนี้นี่ เยอะครับผม มาปีนี้ครับผมเป็นไงครับ
ได้สี่สิบ
<laughs> นี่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 เต้นมาแล้วเต้นมาเต้นมาแล้วเต้นมาแล้ว นี่ครับผม นี่ครับ ตัวเล็กครับผม เราหาเก็บเอาอยู่ บนบกครับผมบนน้ำ เอามันไม่ได้ครับ <laughs> อยู่ไกล ดูได้ครับผมอึ่งมันเข้าคู่แล้วครับ โอเคครับผมผมจะเอาเลยนะครับ นี่ครับผม โอ้ยไข่เต็มท้องครับ นู่นนู่นนู่นครับนู่น โอเคครับผม ผมจะเอาไปที่ตักตักเอานะครับ ตัวผู้ครับส่วนมากจะเป็นตัวผู้ที่ร้อง ตัวเมียจะไม่ร้องนะครับ ถึงปากขวด ตัวผู้จะไม่มีไข่ครับแต่ตัวเมียนี่ไข่เยอะครับผม ผมจะวางล่อไปตรงนี้นะครับ โอ้ดูครับดูของพี่เดียวครับผม โชว์นะครับโชว์นะครับ โอ้โหจะเป็นโลแล้วครับผม โอ้หมานหมานหมานครับพี่เดียวเราวันนี้ รอฝนตก ฝนตกไข่แน่อยู่ โอ้พี่เดียวได้เยอะเลยนะครับผม ไปครับผมไต่ไปเรื่อยครับผม นี่ผมมันจะร้องครับผม มันจะเป็นสระน้ำครับอยู่ตรงข้างล่าง ผมก็จะมาหาไต่เลาะ เลาะบนบกก่อนนะครับผม เพราะว่าผมจะหาตัวเมียครับผม ที่ร้องนั่นปล่อยมันร้องไปก่อนครับตัวผู้ครับไม่มีไข่ครับผม ผมมองหานี่ครับผม ที่ผมมองหาอยู่ นี่ครับจะเป็นตัวเมียนะครับนี่จะมีไข่ครับผมนี่ ไข่นะครับ เป็นตัวเมียครับผมเนี่ย ตัวเมียจะไม่ร้องครับผม มันจะมีแต่ตัวผู้ครับที่ร้อง ตัวผู้ปล่อยร้องไปก่อนครับ ให้มันล่อตัวเมียออกมาครับ นี่ครับที่ผมตามหา อยู่บนบกครับนี่ ดูไข่ครับผมนี่ตัวที่อยู่ร้องอยู่ในน้ำผมจะไม่สนใจนะครับ หาตัวอยู่บนบกก่อนครับผมเพราะว่าไข่มันจะเยอะครับผมนี่ตัวตัวเมียครับผม ส่วนมากจะเป็นตัวผู้ครับที่ร้องนี่ นี่ครับผม เดาไว้ไม่มีมีไม่มีผิดครับผมนี่ เอาอยู่บนบกเลยครับ เอาง่ายครับผม ไม่ต้องลุยน้ำไปตักครับ นี่ครับผมตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับผม นี่ตัวเมียครับ ใหญ่เลยครับผมตัวนี้ ผมไข่เต็มท้องครับผม ไม่ผิดหวังครับผม มันๆครับมันๆอย่าไปสนใจครับตัวที่มันร้อง หาตัวที่ไม่ร้องครับ นี่บอกของเจ้านะพี่ ดูครับดู ของพี่เดียวครับของพี่เดียว นี่นะของผม โอ้ประมาณโลครับ เลาะไปเลาะมาครับผมเลาะ รอดูฝนครับผมว่าจะตกหรือเปล่า เป็นจะตกไหมพี่
คิดว่าอยู่น่ะ
ว่าดาวคือเต็มฟ้าแค่ไหน
เขาจะอายลงอยู่ไหม ต้องฝนลินก็ได้
เราก็ตั้งแคมป์เอาตรงนี้เลยนะครับ โอ้ยเกือบ เกือบสามโลครับผม
โอ้ครึ่ง
สองคนนะครับนี่อันนี้ของผมคนเดียวครับผมนี่
โอ้หลายอยู่นะ
นี่
เฮ้ยได้ต้มแล้วเด้บัดนี้
เงยเมียใครต้มเมียใครกินเอามือน อืม นี่สองโลแล้วกูก็ได้ จังเบิง ผลงานสามคนเรานะครับ สามคนสามคน
ได้ย้อนเปิดเปิดเสียงเราเอา
อืม เอาเอายกขึ้นตั้งด้วยเหรอวะเนี่ย จะยกช่างให้ดูครับผม กิโลครับ เอาไฟออกกัน โอ้โหเกือบ ห้า ห้ากิโลครับผม นี่ ห้าโลครับ
ฮัลโหล
โอ้
ฮัลโหลพอดี
มันครับมันมัน